สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรที่น่าสนใจกันหน่อยนะครับ เราจะลองออกเดินทางเพื่อปอกเปลือกความซับซ้อนต่างๆ ของศาสนาพุทธในโลกสมัยใหม่ เพื่อเข้าไปให้ถึงใจกลาง ให้เห็นกันชัดๆ ไปเลยว่าอะไรคือแก่นแท้ของคำสอนกันแน่ครับ เอาละครับ ถ้าเราจะเริ่มปอกเปลือกกันเนี่ย ชั้นแรกสุดที่เราต้องเจอเลยก็คือเรื่องของการเมือง และโครงสร้างการปกครองของรัฐครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันมีอิทธิพลอย่างมากต่อรูปแบบของสถาบันศาสนาที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ พอผ่านชั้นการเมืองเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอกับอีกชั้นหนึ่งครับ นั่นก็คือโลกของการศึกษาในระบบ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์หรือหลักสูตรต่างๆ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อวางกรอบความเข้าใจในพุทธศาสนาให้เป็นไปในทิศทางที่เป็นทางการ แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ เรายังเห็นศาสนาพุทธเนี่ยเข้าไปเกี่ยวพันกับเรื่องเศรษฐกิจด้วย โดยเฉพาะกับพลังของลัทธิบริโภคนิยม ที่เข้ามาผสมปนเปกันจนบางทีเราก็แทบจะแยกไม่ออกเลย และชั้นสุดท้ายครับที่อาจจะอยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดเลยก็คือการที่ศาสนาพุทธไปผสมผสานเข้ากับความเชื่อดั้งเดิม พิธีกรรมต่างๆ ซึ่งบางครั้งก็อาจถูกมองว่ามีเรื่องของไสยศาสตร์ปะปนอยู่ด้วย ทีนี้แหละครับพอเราเห็นเปลือกทั้งหมดที่ว่ามาไม่ว่าจะเป็นการเมืองการศึกษาบริโภคนิยม หรือไสยศาสตร์ มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า ท่ามกลางความซับซ้อนทั้งหมดนี้ อะไรกันแน่คือแก่นแท้ของศาสนาพุทธที่เรากำลังตามหากันอยู่ โอเคครับ เพื่อที่จะตอบคำถามนั้นเนี่ยเรามาเริ่มดูกันที่โครงสร้างของพุทธศาสนาในโลกสมัยใหม่กันก่อน โดยเฉพาะในบ้านเรานี่แหละครับ คือถ้าเราดูพุทธศาสนาในไทยตอนนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่ามีโครงสร้างที่เป็นระบบระเบียบมากนะครับ มีกฎหมายอย่างพรบคณะสงฆ์คอยกำกับดูแลทุกอย่างเลย ตั้งแต่การแต่งตั้งพระชั้นผู้ใหญ่ไปจนถึงการบริหารจัดการในระดับตำบลอำเภอจังหวัดเลยทีเดียว ซึ่งเป้าหมายหลักๆ ก็คือ ก็เพื่อสร้างสถาบันศาสนาให้มั่นคง ให้เป็นที่พึ่งของสังคมได้นั่นเองครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ในขณะที่มีโครงสร้างที่ดูแข็งแรงแบบนี้ มันก็กลับกลายเป็นฉากหลังให้เกิดการเคลื่อนไหวทางความคิดที่สำคัญมากๆขึ้นมา นั่นก็คือความพยายามที่จะตีความศาสนาพุทธกันใหม่ ให้มันเข้ากับโลกสมัยใหม่ ซึ่งตรงนี้น่าสนใจมากครับ เราไปดูกันต่อเลย ต้องบอกว่าการตีความใหม่ที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้อยู่ดีๆ ก็เกิดขึ้นมานะครับ แต่มันมีที่มาที่ไปมีจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์ อย่างที่เห็นบนไทม์ไลน์นี้เลย ไม่ว่าจะเป็นช่วงรัชกาลที่ 4 ที่เราเริ่มเปิดรับวิทยาศาสตร์และแนวคิดแบบตะวันตก หรือการปฏิวัติ 2475 ที่เปลี่ยนโครงสร้างการปกครองทั้งหมด ไปจนถึงยุคสงครามเย็นที่ทำให้เกิดแนวคิดอย่างพุทธศาสนาเพื่อสังคมขึ้นมา แล้วการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้แหละครับที่มันนำมาสู่ทางแยกสำคัญของการตีความศาสนาพุทธ คือมันแบ่งออกเป็น 2 สายหลักๆ เลย สายแรกคือจารีตนิยมครับ คือเชื่อตามตำราตามพระไตรปิฎกทุกอย่างเลย กับอีกสายหนึ่งคือเหตุผลนิยม ซึ่งคนที่เป็นหัวหอกหลักสำคัญเลยก็คือท่านพุทธทาสภิกขุ ที่พยายามจะบอกว่าเรามาสกัดเอาเฉพาะแก่นแท้ๆของคำสอนกันดีกว่า ส่วนที่เป็นเรื่องเล่าเรื่องปาฏิหาริย์ต่างๆเนี่ยอาจจะต้องวางไว้ก่อน เอาละครับ หลังจากที่เราค่อยๆ ปอกเปลือกชั้นนอกออกไปทีละชั้น ไม่ว่าจะเป็นการเมือง สถาบัน ประวัติศาสตร์ การตีความ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงใจกลาง มาถึงหัวใจสำคัญเชิงปรัชญาของคำสอนกันแล้วครับ แล้วใจกลางที่ว่านั้นก็คืออะไร มันคือการวินิจฉัยสภาวะของมนุษย์ที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากครับ นั่นก็คือความทุกข์ทั้งหมดในชีวิตเราเนี่ยมันมีรากมาจากที่เดียวกันหมดเลย ก็คือความเชื่อผิดๆที่เราไปยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวเราจริง ๆ มีของของเราจริง ๆ หรือที่เรียกสั้นๆ ง่าย ๆ ว่าตัวกูของกูนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นครับจุดที่สำคัญที่สุดมันสรุปได้ด้วยคำพูดของท่านพุทธทาสนี่แหละครับ ที่ว่านิพพานก็คือการดับตัวกูของกู มันหมายความว่าเป้าหมายสูงสุดหรือนิพพานเนี่ยมันไม่ใช่สวรรค์วิมานที่ไหนเลยนะ แต่มันคือสภาวะทางจิตใจ ที่เราเข้าถึงได้ที่นี่ เดี๋ยวนี้เลย แค่เราสามารถดับความรู้สึกยึดมั่นในตัวกูของกูลงได้คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะ จะดับตัวกูของกูได้ยังไง ซึ่งในคำสอนก็มีกรอบการปฏิบัติที่ชัดเจนมากๆ บอกไว้ให้เราเดินตามครับ เส้นทางที่ว่านี้เขาสรุปไว้ในหลักที่เรียกว่าไตรสิกขาครับ หรือการฝึกฝน 3 ขั้นตอน มันเหมือนกับการเดินทางเลยนะ คือเราต้องเริ่มจากพื้นฐานที่มั่นคงก่อน นั่นก็คือศีล หรือการมีพฤติกรรมที่ดีทั้งกายและวาจา พอฐานแน่นแล้วก็ไปต่อที่ขั้นที่ 2 คือสมาธิ เพื่อฝึกให้จิตใจเรานิ่ง สงบ มีพลัง และสุดท้ายครับ เมื่อจิตพร้อมแล้ว มันก็จะเกิดปัญญาขึ้นมาเอง คือการมองเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง โดยที่ไม่มีไอ้เจ้าตัวกูของกูมาคอยบิดเบือนอีกต่อไป ทีนี้พอเราเข้าใจเรื่องแก่นกับกระพี้แล้วคำถามที่น่าสนใจมากๆก็คือ เราจะเอาแนวคิดนี้มามองชีวิตในโลกยุคปัจจุบันของเราได้ยังไง รู้ไหมครับว่ากระพี้หรือเปลือกนอกที่ทรงอิทธิพลมากๆในยุคนี้ ที่คอยดึงเราออกจากแก่นแท้ มันอาจจะไม่ใช่พิธีกรรมโบราณอะไรเลยนะ แต่มันคืออุดมการณ์สมัยใหม่ที่เรียกว่าบริโภคนิยม นี่แหละครับ ก็อย่างที่พระไพศาลวิสาโลท่านได้เคยกล่าวไว้อย่างน่าคิดเลยครับว่า คนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาบริโภคนิยม พระก็สอนให้รวยๆ แทนที่จะอวยพรให้หมดทุกข์ คือมันชัดเจนมากว่าลัทธิบริโภคนิยมเนี่ยมันทำตัวเหมือนศาสนาเลย คือมันสัญญากับเราว่าความสุขจะมาจากการได้มี ได้ครอบครอง ซึ่งมันไปเสริมไอ้เจ้าตัวกูของกูให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีก สวนทางกับแก่นของพุทธศาสนาโดยตรงเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าแก่นแท้ของคำสอนคือการปล่อยวางสิ่งที่ไม่ใช่สาระ แล้วในชีวิตของเราทุกวันนี้ล่ะครับ อะไรคือแก่นที่แท้จริง และอะไรกันแน่ที่เป็นแค่กระพี้ที่เราอาจที่กำลังยึดถือมันไว้อย่างเหนียวแน่น โดยที่ไม่รู้ตัวเลยก็ได้